ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ นิ้งก็จะพาทุกคนมาดู หนึ่งวันทำสวยของนิ้ง สายเกาแบบเราเนี่ยก็ต้องมาร้านนี้เลย ร้านแบบ น่ารักอะชมพูสุดๆเลย ยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่านิ้งจะทำอะไร
บริการแรกที่นิ้งทำก็คือฝังสีปากและฝังสีคิ้ว จัดไปสวยๆแบบคูณสอง
เนี่ยเนี่ย
สวยสีสวย
ใช่สีแบบเหมือนไม่ได้สักอะดูธรรมชาติ
ชิลมาก
ชิลมาก
แทบหลับ
ใช่ไหมแล้วแบบแต่มันจะรู้สึกเหมือนปากเราหนาๆใหญ่ๆใช่ป่ะแต่จริงๆคือแบบเหมือนเดิมทุกอย่าง
ใช่ แต่สีนี้สวยมากอะเอาไปทำเป็นลิปแบบ
ใช่ไหม
ได้เลยอะสวยอะ
เพราะแล้วทำให้เฉพาะบุคคลนะแต่ละคนได้ไม่ไม่เหมือนกันใช่
อืมเข้ากับหน้า
Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute.
ตอนนี้ก็ทำปากเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะไปลองทำคิ้วกันค่ะ
Don't you love when we take our time to make love?
หัวฟูแล้วอ่ะเออ
ความเรียงเส้น <laughs>
โอเคไหม
ตอนแรกก็มีแอบกลัวนะว่าจะเจ็บหรือเปล่า แต่ผิดคาดมาก แทบไม่เจ็บเลย ทั้งคิ้วและปาก แป๊บเดียวก็ได้คิ้วฟูๆ แบบนี้แล้วค่ะ
นี่ก็มีขนคิ้วขึ้นมาทันที
เออฟูมากสวยมาก
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute.
ไปต่อกันที่ บี บี Glow เขาจะเป็นการทำทรีทเมนต์หน้า บอกเลยว่าสบายมากๆ เผลอหลับไปตื่นมาหน้าสวยใสแบบนี้เลย
Hold on a second, I love this moment, yeah.
หน้าสวย คิ้วสวย ปากสวยแล้ว จะปล่อยให้ขนตาไม่สวยได้ยังไง ก็จัดไปเลยสิคะ กับการ lifting ขนตาสวยเด้งมากๆ
ทาดา เสร็จแล้วนะคะสำหรับหนึ่งวันทำสวยของนิ้ง บอกเลยว่าคิดไม่ผิดจริงๆที่มาทำที่ Master Dream นะคะ ใครอยากสวยครบจบได้ในวันเดียวเนี่ยต้องมาที่นี่เลยนะ
You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever.